นอกจากการคุมอาหารแล้ว ดูแลผิวพรรณ รูปร่างหน้าตา การออกกำลังกาย ก็ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ ตุ๊กตา ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ทุกครั้งที่ออกกำลังกายนะคะ ตุ๊กตาก็จะมีเคล็ดลับค่ะ กับการขจัดกลิ่นเหงื่ออย่างฉับพลัน นั่นก็คือ Green Scent Organic ค่ะ ที่ขจัดกลิ่นได้อย่างรวดเร็ว ไม่สังเกตเหรอคะเพื่อนๆ เวลาเราออกกำลังกายไม่ว่าจะที่ห้อง ที่คอนโด หรือว่าที่ฟิตเนสเนี่ย เหงื่อนะคะจะติดตามตัวเรา บางทีเปิดประตูห้องมาเนี่ย เหม็นมากเลยล่ะค่ะ แล้วเวลาเราไปฟิตเนสเหงื่อท่วมๆนะคะ ก็จะมีกลิ่นเหงื่อทำให้เรานั้นไม่มั่นใจ ไม่ว่าจะตามรองเท้าหรือตามเสื้อผ้า แต่นี่แหละค่ะ เพียงแค่ฉีดนิดหน่อยเท่านั้นเอง ก็จะทำให้กลิ่นหายไปอย่างรวดเร็ว มั่นใจขึ้นอีกด้วย เพียงแค่ฉีดแค่นี้เองนะคะ แค่นี้ก็จะได้กลิ่นอโรมาหอมๆอ่อนๆ รู้สึกเบาสบายโล่งจมูก และก็ที่สำคัญไม่ฉุนด้วยนะคะ และก็ไม่เป็นอันตรายด้วยเพราะว่าเขาเป็น organic นั่นเอง นี่ค่ะ Green Scent Organic มีให้เลือกถึง สาม กลิ่นด้วยกันค่ะ มีกลิ่น Paris Blossom London Spring และก็ Tokyo Star กลิ่นนี้ที่ตุ๊กตาชอบมากเป็นพิเศษนั่นเอง ระวังสินค้าลอกเลียนแบบนะคะ หน้าตาของจริงต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น นี่เลย สามารถสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เก้า สอง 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 ค่ะ หรือจะเป็นที่ Tops Supermarket ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นที่ Central Food Hall อย่าลืมซื้อติดบ้านไว้นะคะเพื่อนๆ